เราซื้อมา ดังที่ไหน
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้า
เดี๋ยวครับอันนี้ก่อน ขายของก่อนครับ
โอ้ ขายของเหรอ
ครับ
โอ้เอาทุกอย่างจริงๆเลย
มา
บอบอบอ
มา
ขายของอะไร
ขายของ
ขายของอะไรเนาะ
อุดหนุนหน่อยอุดหนุนหน่อย
อู้ทำไงจะมีตังค์ซื้อล่ะ
อุดหนุนหน่อย
อู้
ใส่เบอร์อะไรครับ เอาเบอร์อะไร ใส่เบอร์อะไร
โอ้
XL
XL
เอาสีอะไรพี่
ป้อนขายของ
350 บาทครับ
350 บาท
ครับอุดหนุนหน่อยนะครับพอดีเพิ่งมาถึงเนี่ย
โอ้
พี่เป็นคนแรกเลย
ไอ้กี่ตัวนี่
ฮะ มีสีนี้
อู้
สีอะไรนี่ สีฟ้าเหรอ
สีฟ้าโอ้สีฟ้าใส่ไม่ได้หรอกเพื่อน
นี่มีสีฟ้าสีน้ำเงิน
โอ้สวยๆเลยครับ350 บาทครับนี่ท่านใดสนใจครับ
ก็พี่มิม
ทักมาเลยครับ
สีขาวก็มีนะ
โอ้ เนี่ยเปื้อนเร็วแน่นอนอ่ะ
สีขาว
สวยมากเลย
ครับ
สรุปแล้วมี3สี
มี3สี
สีฟ้าสีน้ำเงินแล้วก็สีขาวนะครับ
ครับ พี่ใส่สีอะไรได้ เบอร์ XL เหรอ
ของผม น่าจะเป็น XL แหละ
ลองดูดิ ลองใส่ดูก่อน XL
XL อู้ลองไม่ได้หรอกไม่ได้ซื้อเขาเดี๋ยวเขามันจะเปื้อน
ลองดูก่อนลองดูเป็นอันนี้ให้หน่อยเป็น
เป็นพรีเซนเตอร์ป่ะ
พรีเซนเตอร์ให้หน่อย
อู้สวยมากเลยครับ
ใส่ได้ไหม
อู้ได้
XL
เนี่ยใหญ่เลย XL ตัวใหญ่
ได้ไหม
อู้ผ้าอย่างดีเลย ผ้าอย่างหนาด้วยนี่
หนาไหม
หนาหนา อู้
ใส่ดูที่ใส่ดิ
ใส่ ให้ดูเลยป่ะ
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
โอ้นี่ครับ
ใส่เลย
รถดำสวยๆจารัต
แต่พี่เก่งใส่ได้ไหมนี่
เดี๋ยว
XL นี่
ฮะ
มันจะเล็กไปวะ XL
XL
ดูว่าพุงจะออกไหม
ใส่อย่างนี้เลยเนาะ โอ้
ใส่แนวแบบตัวใหญ่ฮิปฮอป
เดี๋ยว แว่นปิดแว่น
สีขาวก็มีครับเดี๋ยวมาดูสีขาวนะ
มันเป็นบางอันนั่นดิ XL บางทีก็เล็กเนาะบางทีก็
ได้ไหม ได้ไหม ได้อยู่เนาะเพราะว่ามันติดเสื้อตัวนี้เนาะ
ได้อยู่ เสื้อแขนยาวครับ นี่ XL ครับคนตัวใหญ่พอดีเลย XL
นี่สีขาว
โอ้สวยงามครับ
สีขาวนี่
เท่าไหร่นะ
350 บาท
พร้อมส่ง
เฮ้ยหนามากเลยเนาะผ้าน่ะ
หนาผ้าหนาหนาสวยมาก
ผ้าหนามากอู้สีขาวสวยว่ะ โอ้
สวยสวย
สีขาวสวย
แต่กลัวจะเปื้อน
พี่เก่งเหมาะมากเลยสีขาวไหม
ไม่เหมาะเลย
เหมาะ
พี่เก่ง
ไม่เหมาะเลย เลย
วันเดียว
วันเดียวรู้เรื่อง
วันเดียวรู้เรื่องนะ
โอ้
อันนี้สีขาวนะครับ XL ข้างหน้าเข้าข้างหลังประมาณนี้เลย
คนหุ่นใหญ่ๆอ่ะได้เลย XL ตัวนี้ครับ สวยงามมาก
ก็อันนี้พี่ก็เอาไปก่อนแล้วก็ได้เดี๋ยวก็ตังเดี๋ยวค่อยจ่ายผมสิ้นเดือนเนาะ
โอ้เนี่ยสีสวยสวยสวยครับ
เอาสีไหน
ตัวใหญ่
เอาสีน้ำเงิน
สวยสวย
ฮะ
สีน้ำเงินสีน้ำเงิน
เอาสีน้ำเงินบ่ พี่เก่งไง สีขาว
ตัวนี้ ไอ้นี่มันแปลว่าอะไรวะเนี่ย
นี่ว่าจะถามอยู่
อันนี้เขาเรียกว่า
แปลว่าอะไร
เงิน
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 มาแล้วมาแล้ว
เงินใช่ไหม จริงป่ะ
ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยว FC ดูหน่อยนี่ก็แปลว่าอะไรเนี่ย
ทีมโทรหนึ่ง
อันเนี้ยเขาแปลว่าอะไร เฮ้ยผ้าหนาเนาะ
หนาหนาหนา
ไม่ได้บางนะ
ไม่บางครับผ้าอย่างสวยเลย ผ้าสวยผ้าสวย
พอดีเลยได้ลูกค้าอีกคนหนึ่งแล้ว ลูกค้าอีกคนหนึ่ง
สวยสวยจริงๆผ้าดีเลย หนา
พี่ลองใส่สีขาวดู ใส่สีขาวดู สวยไหม ดูผ้าหนาดี เดี๋ยว โอ้อยู่ สปอร์ต โอ้มีโลโก้ XL ตรงนี้ด้วยนะ
นี่ไหมครับ
นี่
นี่สีขาวครับ
โอ้ ดูสีขาวดิ
โอเคไหม
ดูข้างหลังหน่อยดูข้างหลังหน่อย โอ้ แต่สีขาวนี่ต้อง
350
ดูแลดีๆหน่อยเนาะ
ใช่ครับต้องใส่คือ
มันเปื้อนเร็วอ่ะนะ
มันเปื้อนเร็วครับ ต้องใส่มาลุยงานนี้ไม่ได้ต้องใส่เที่ยวใส่
ไม่ได้
ลอยกระทงไม่ได้ลอยไหน
สำหรับคนที่สกปรกน้อย
ลอยกระทงลอยกระทงผมลอยไหนพากันไปนอนอยู่
ถ้าคนลุยๆนี่
มานี่ก่อนเร็ว
นอนอยู่กระสัง
ถ้าคนลุย
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
นี่ใส่สีขาวไม่ได้นะ จะเปื้อน
มานี่ก่อนเร็วอุดหนุนเสื้อหน่อยเร็ว เอาวิ่งมาเอาสีนั้นไป
เสื้อดีมีคุณภาพ
เอาใส่ดูสิ XL ได้ไหม
โอ้ใหญ่
ใหญ่อะลองดูลองใส่ดู
ดูอ่ะ
อู้
พอดี
ใหญ่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ โอ้ตัดผมใหม่เลย
รอไหม
รอเลยเนาะอุ้ยไอสีขาวไม่ได้ดอกเปื้อนต้องสีน้ำเงิน
ก็มี
มันต้องสีน้ำเงิน
สีนี้ครับอ่ะ
สีน้ำเงินอ่ะ
นั่นแหละ
สี
ถ้าคนทำงานต้องสีน้ำเงิน
อันนี้สีฟ้าเนาะ
อันนั้นสีฟ้า
สีฟ้าก็สวยนะ
สีฟ้าครับตัวนี้
สีฟ้าก็สวย
อ่ะเบอร์ L ลองใส่เบอร์ L ดูดิถอดกระเป๋าออกก่อน
ใช่ใช่แต่เบอร์ L
L กับ XL เนี่ยไหนใหญ่กว่ากัน
XL ใหญ่
XL ใหญ่กว่า
อ๋อ
XL ใหญ่แต่
โอ้เขาจะมี
เบอร์ L อ่ะเบอร์
ไว้ตรงนี้เลยเนี่ย
L อ่ะใส่ได้
กินไว้ ว้าเบอร์ L พอดีเลย
นะ พอดีอ่ะเบอร์ L
พอดีเลยสวยเลยใส่ดูดิใส่ดูสิ
เมื่อก่อน เมื่อก่อนผมมีแต่ XL แต่ทุกวันนี้
อ๋อนี่เขาจะติดตรงนี้เลยนะว่า
นั่นแหละ
XL
ครับเนี่ย
นี่
จะไม่มีป้ายจะเป็นสกรีนติดไว้ เสื้อ
ไม่ XL มัน พวกบางตัวบางที่ XL ตัวเริ่มเลย
ครับมันใช่ครับแล้ว
เหมือน 2XL อ่ะ
เออมัน
แต่คนผลิตเสื้อ
อ๋อ
แบบไหนก็ไม่รู้
แล้วแต่เสื้อ
บางเงี้ยบางเจ้าตัวเบลอ XL
ใส่เลยใส่เลย
รถดำสวยๆจรัสหือ
ใส่เลยใส่
เย้
อันนี้เขาเรียกเสื้อแขน
ใส่
ไม่ใส่
สั้น
ดูก่อน
ดอก ไม่ต้องใส่ดอก
ใช่ป่ะ จานชาย
ให้ใส่ดูก่อนให้เป็นพรีเซนเตอร์ให้
นี่
ใส่ดูก่อน
พรีเซนเตอร์อีกแล้ว
ใส่ดูครับ
สีมิมน่ะใส่ไป
ใส่แล้วใส่แล้ว
แกใส่แล้วแกใส่สองตัวแล้วเนี่ย
ใส่สีขาวด้วยสีนี้ด้วย สวยสวยสวย
สีน้ำเงินน่ะสวย ไม่ L
เทสน้ำหนักดูว่าน้ำหนักเท่ากันเปล่า
ไหนใส่สีฟ้าให้เขาดูก่อน
L
ถอดหมวกด้วยถอดหมวกด้วย
โอ้ยเมื่อวาน
ถอดหมวกด้วย
FC มาถ่ายเป็นหัวหลามเต็มเต็ม
M
ไม่ได้ใส่ หมวกเนาะ
L L M L L แล้วก็อะไรวะ
ได้ใส่ หมวก ไม่รู้มาจากไหน FC ขี่มอเตอร์ไซค์ใหญ่มา
เอาพี่ลองใส่ XL
ถ้า M เนี่ยมันผู้หญิงแล้ว
ขี่มาแล้ว
M
บอกว่า
พี่ลองใส่ XL ดิใส่ได้ไหม
อู้ อู้
ว่าพี่เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปหน่อย
ไปหมดแล้ว ไม่ไปหมดแล้ว
โอ้ ครึ่งหนึ่งแล้ว
อู้
โอ้พอดี
แจ๋วเลยเออ
โอ้พอดีเลยไหน
ดีเป๊ะเลย
พอดีเลยดูข้างหลังดูข้างหลัง ครับก็พอดีเลยพี่เด้อสิ้นเดือนเด้อ350 บาท สิ้นเดือนครับเก็บสิ้นเดือนใส่แล้วก็คือต้อง
ใส่แล้วใช่ไหม ใส่แล้วก็เก็บเลยใช่ไหม
ใช่ไหม
เอาเลยครับใช่
โอ้
สิ้นเดือนนะ350 บาทนี่คนหนึ่งแล้วก็นี่คนหนึ่ง
แจ๋วครับ
โอ้นี่ยังไม่ได้ใส่เลย
เอ้าเฮ้ย
ใส่ใส่ใส่
ยังไม่ได้ใส่
ใส่ดูก่อน
เบอร์ L อ่ะพอดีแต่ XL ใหญ่
XL
ใหญ่ไหมแต่ผมต้อง XL เพราะว่าผมมีพุง
นี่ XL สำหรับคน พุงหนาๆ
ใช่ครับพุงหนาๆต้อง XL
ใส่แล้วก็โชว์พุง
เนี่ย สวยงามสวยงามผ้ามันหนาดี
โอ้ยได้อยู่นี่แขนมันใหญ่
ได้ไหม
แขนมันใหญ่แขนมันกว้าง
แต่ตัวนี้มันจะ
เอาพี่ใส่ผิดข้างหรือเปล่า
โอ้ใส่ผิดข้างไง
เฮ้ยถูกแล้ว เฮ้ยพอดีอยู่
เดี๋ยว
โอ้ยมัน
พอดีพอดี
สำหรับ ของผมมันต้องแบบเหมือน
ฟิตไหม
2x อ่ะต้องได้ 2x
ฟิตไหม
XXLL
2x อ่ะ 2XL
แสดงว่าพี่เก่งหนากว่าผมไม่ได้
ได้ไหม พอดีไหม
ดีเลยเวลานั่งทำงานก็ตูดโผล่หน่อย
ตูดโผล่
ผมสั้น
ได้
ครับเสื้อแขนสั้นนะครับ
ใส่ วัยรุ่น
350 บาท
เหมาะสำหรับวัยรุ่น
ใครอยากได้ก็
ทักมา
ทักมาเลยครับ
นี่
อ้าวพี่มาพับใส่ทำไม
สวยๆ
นี่
สิ้นเดือนจ่ายเงิน
เอา
นี่
เอาใส่ถุงใส่ถุง
ลูกค้าช่างเก่งอ่ะลูกค้าช่างเก่งที่เป็น
ถุงไว้
FC เสียตินอ่ะถ้าอยากได้โทรบอกนะ
โทรบอก
นี่
โอนตังมาพร้อม
โอนตัง 350 บาท
สวยสวย
ไทยไหน 1,350
ค่าน้ำมัน1,000
กันมา1,000 หมอ
เสื้อ
สิ้นเดือน
สิ้นเดือนโอเคครับ
350
สิ้นเดือนพอดี
อันนี้มันจะสิ้นเดือนยัง
ฮะ
เกือบแล้ว
มันจะสิ้นเดือนยัง
วันนี้
เกือบ
เพิ่งหวย
วันที่
สิ้นเดือนแล้ว
ออกไปเมื่อวันเสาร์เอง
17 17เหลืออีกกี่วัน
โอ
เหลือ้อีก13 วันป่ะ
นี่ครับมัดมือชกเลยครับ
เฮ้ยไม่เป็นไรเขาไม่ได้บอกว่าปีไหน
อ๋อ
นั่นแหละ
สิ้นเดือนนี้
อ้าวนี่ครับ
เออ
ไอเสื้อตัวหนึ่งใส่แล้วครับ หลังจากใส่สีดำเมื่อ8 ปีที่แล้วตัวนั้นก็ยังอยู่นะ
ยังอยู่ป่ะ
ยังอยู่
เอ้ยไอตัวนั้นอ่ะเอ้ยไอไซส์นั้นอ่ะ กำลังดีที่ผมใส่ไอที่คลุมรถเซฟิโลเลยน่ะคลุมเครื่องอ่ะนั่นน่ะตัวใหญ่
เออ ไหนอ๋อไอ
เอ้ยน่ะที่เอาไปทำผ้าคีริ้วอ่ะ
สีแดงอะนะ ไอสีแดงอะนะ
โอ้ยเอาไปซักใหม่โคตรทนเลย <laughs> สียังอยู่แจ่มเลยไม่ลอกด้วย ไอ้เสื้อตัวนั้นอ่ะไอ้ไซส์นั้นอ่ะ
เออ
กำลังดี มันหนาด้วยผ้ามันอ่ะ
แต่กล้องนี่ไม่พูดเลย เงียบ
เอาเอาน้ำยาล้างเครื่องอ่ะซักตากโอ้ยใหม่เหมือนเดิม
อืม
เนาะ
เออไอเสื้อนั่นอ่ะเหมือนเสื้อกีฬา
ไหนบัตรเนี่ย
เนื้อผ้ามันดี
ทักมาครับสนใจ350
ยังไง
บาท
ผมใส่เสื้อเปื้อนๆนี่
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ